โอเค เกมเริ่มได้แล้ว แล้วก็ ดูเหมือนว่าเราจะเป็นทางด้านของออตโตมัน ไหนดูดีว่าสถานการณ์ก็ ฝ่ายเราได้เปรียบ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเซตของเราก่อนแล้วกัน ปืนที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นปืน ไอฮิฮิลา ฮิลาเลอร์สตอมสินะ อ่านไม่ค่อยนั้นมั้งน่าจะใช่ละไอฮิ โอเค ไม่อ่านเลยแล้วกัน โอเค ซึ่งปืนนี้จะเป็นปืนที่ผมใช้แล้วบ่อยมากที่สุด แต่ถึงแม้ว่า ผมจะใช้จนถึง 12 ดาว แต่เชื่อไหม ไอ้ปืน Helikel 1915 Factory ยังถือว่าอยู่ในหน้าปกหลักของโปรไฟล์ของผม โอเค ซึ่งก่อนนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Assault Class ที่ผมได้คะแนนมากที่สุด ไม่ ความจริงก็เล่นบ่อยที่สุดแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่จุด C ซึ่งปืนนี้ก็เวลายิงแบบไม่เล็งมันก็ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ ต้องยิงแบบเล็งๆ ซึ่งช่วงนั้นผมเป็น <laughs> บ้าเกมหนึ่ง ที่เป็น BF เหมือนกัน ก็เลย เล็งยิงบ่อยๆ แล้วสุดท้ายก็เลยมาตกกันที่ปืนนี้ ซึ่งปืนนี้ก็ต้อง โอเค รู้ตำแหน่งศัตรูและศัตรูอยู่ตรงนั้น แต่จะเข้าไปยังไงให้ศัตรูไม่รู้ตัวนั่นแหละคำถาม โอเค เสียงทหารอังกฤษอยู่ด้านหน้า โอเค เฮ้ย โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ ด้านหน้าแถวๆนี้ไม่มี โอเค พบตำแหน่งศัตรูแล้ว แต่เราไปไม่ได้แฮะ ก็ไปยึดจุดนี้ศัตรูรู้ตัวแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้อง แฟงเข้าไป เฮ้ย มีคนรู้ตัว ใช่ไหม ไม่ อันนั้นมันเสียงออตโตมัน โอ้ย เฮ้อ ลูกซอง เนี่ยแหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบลูกซองเนี่ย โอเค แล้วก็เราก็ แถวนี้ก็เห็นอะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าศัตรูจะเริ่มพากันใช้ลูกซองแล้ว ซึ่งมันเป็นผลแย่ของเราเลย เพราะผมเป็นพวกที่สู้ลูกซองไม่ค่อยเก่ง โอ้ย โอเคดูเหมือนเพื่อนเราจะเข้าจุด C ไปแล้ว
We have lost objective George.
โอ้ย ด้านหลังตรงนี้โอ้ย ปืนเดียวกัน แต่เขาใช้บ่อยกว่า ดูเหมือนว่าการเข้าเมืองของผมจะไม่ค่อยราบรื่นเลยแฮะน่าจะใช่แหละ สวัสดีพวกเจอกันอีกแล้ว เจอกันทีไรผมตายทุกทีเลย เดี๋ยว ถ้าหากเดินที่โล่งมันเสี่ยงมากเลยนะ งั้นขอกลับเข้าเมืองแล้วหวังว่าคงไม่มีอะไรอันนั้นนะ ไม่ค่อยได้เล่น Assault ในช่วงนี้ช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นพวก โอ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแมวหรือเปล่านะในห้องเมื่อกี้ คุณได้ยินเสียงเหมือนผมไหมตอนนั้นอะ ช่วงนี้ผมจะเล่นเป็นส่วนใหญ่จะเล่นเป็นพวกทางด้านของ Medic เพราะฉะนั้นพวก Assault อะไรพวกนี้ skill ผมเลยถูก reset หมดเลย จะพูด reset ก็ไม่น่าดี ก็คือ มันยังไม่ได้ทันได้ปัดฝุ่นอะไรเลยผมบอกได้แค่นั้น โอ้ย คนเดิมใช่ไหม สามรอบแล้วนะเพื่อน โอ้
We are losing objective Charlie.
ทั้งสี่ รอบนายฆ่าผมไปตั้ง 3 คน3 รอบเลยฮะ ผมอย่างที่ผมบอกปืนนั้นมัน <laughs> อะไรอยู่ด้านหน้านั่นน่ะ
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
จัดการด้วยเพื่อน เดี๋ยวผมไปจัดการไอ้คนที่ฆ่าผม3 รอบแป๊บหนึ่งนะ ตรงนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ไม่ได้ปัดฝุ่นเลยฮะ skill การเล่นของ Assault นี่ โอ้ย <laughs> เผาพร้อมเลย
We are losing objective Charlie.
เล่นแล้วเผาพร้อมเลย มิสตูอยู่ตรงนี้ โอเคก็
An enemy armored train is en route.
ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเล็งยิงแล้วมันแต่ ไม่เล็งแล้วยิงมัน รู้สึกว่ามันจะ aggressive มากกว่าฮะ โอ้ย
We have lost objective Charlie.
ทีเดียวเลยฮะ <laughs> จู่ๆเขาว่าไปข้างหลังแล้วก็ทุบหัวทีเดียวเลย ขอเช็ค damage แป๊บหนึ่งนะ ไอ้อันนั้นมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นนะ อยู่ตรง หมวด หมู่ไหนเนี่ย
An enemy armored train has arrived.
damage แรงจัง ไม่เห็นนะหรือว่า อ้อ
We have taken objective Charlie.
ของอันนี้มันน่าจะเป็นของที่ต้องปลดล็อกเอาต้องไปสุ่มแต่พวกนั้นใช่ไหมเนี่ย มันเลยไม่เห็นให้มีทำภารกิจเพื่อปลดล็อกเลย ต้องทำภารกิจเพื่อปลดล็อกเหรอ โหดร้ายไป ต้องสุ่มเอาอย่างเดียวอ่ะ
We have the upper hand.
ได้หนึ่งไอ้นั่นด้วยจำได้สีขาวๆเนี่ย General หลุยเนี่ยสีขาวๆผมก็มี <laughs> โอ้ย โอเคด้านหน้าเพื่อนเราเต็มเลย ดูน่าจะอยู่ในนี้ ไม่เจอเหมือนกันเพื่อน อ๋อนั่น โดนหนึ่งนัด อ๋อ มุมอาบยิงไม่ได้ ขอศูนย์หน่อยเพื่อโอเคขอบคุณ ดูเหมือนจุดดีเราจะเสียแฮะ แต่เราเป็น Assault ฉะนั้น เราต้องมาจัดการให้พวกรถถังก่อน เรียบร้อย อย่างที่ผมบอกเราเป็น Assault เพราะฉะนั้นต้องโอย sniper เล็งหัว แล้วก็นู่น ทำไมมีแต่คนยิงระยะไกลดีจังกับระยะกลาง โอ้ย ไม่ค่อยชอบเลยเสียงนี้ จุดเฟดดี้เราไปแล้ว โอ้ยอย่ามา โอเค อย่ามานะ
Düşman atlısı var şurada.
ขอกระสุนหน่อยพวก ปืนนี้กระสุนมันใช้เปลือง ไม่มีอะไรตกเลย
We have taken objective Duff.
เจ้าไปรถมอไซค์เมื่อกี้ โอ้ไปนู่นละ เสียงไม่ค่อยชอบเลย อย่างที่คิดเลย
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat edin.
โอ้ย ขอบคุณ ขอยืมหน่อย จะไปจุดเฟดดี้ โอ้ย
We are losing objective Duff.
จะระเบิด ละ โอ้ย ไม่ <laughs> ขออยู่จุดดาฟต่อก็ได้ พวก มีรถไฟมาสักขนาดนั้นน่ะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น รู้ตำแหน่งศัตรูแต่ออกไปยิงไม่ได้ฮะ โอ้ย หาหลุม หลุม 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 โอ้ย ไม่มีหลุม อ่ะ <laughs> อยู่จุดดาฟคนเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงด้วยผมอยู่จุดดาฟคนเดียว เพื่อนยังไม่พากันเข้าจุดดาฟกันเลย
We have lost objective Duff.
เอ้ย โดนหนึ่งนัด สองนัด ขออีกนัดหนึ่ง เรียบร้อย นัดหนึ่งได้สมใจจริงๆด้วย ก็หามาปล่อยคนแถวนี้
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası
อังกฤษ แอร์บอลหรือไงเนี่ย มาจุดด้านหลังเนี่ย โอเค ดูเหมือนด้านหน้าจะมีรถถังใช่ไหมนั่นน่ะ อ้อ เป็นไรแทง เอ๊ะ Thank you Assault ขอบคุณ Assault เกือบตายแล้ว
We have lost objective Charlie.
อ๋อ <laughs> หลอนม้า นึกว่าม้าจะมาแทงด้านหลัง โอเค
We have taken objective Duff.
ทุกครั้งที่เล่นที่นี่ก็เละเหมือนเดิมเหมือนทุกรอบเลยแฮะ สวัสดี Assault ที่ใช้ เซตของ Support ดีไหมพวก ขอบคุณ จุด sniper ที่เป็นที่นิยมใน map Sinai Desert <laughs> map ที่คนเล่น Battlefield ส่วนใหญ่ของอุ้ย ส่วนใหญ่ <laughs> เขาชอบพากันเล่นนะ <laughs> โอ้ย ขอบคุณ medic เขาชนผมจากจุดนี้มาจุดนี้เลยฮะ โอ้ย แสดงว่าเราปลิวมาไกลพอตัวฮะแต่หน้าจอเรามันบอกว่าเราไม่ได้ปลิวมาไกล ว่าละเสียงตีนใคร โอ้ย โดนแดบขับอีกแล้ว อันนี้มัน <laughs> หายังไงก็หาไม่เจอนี่มันใช่ของที่ต้องสุ่มเอาแล้วได้หรือเปล่าเนี่ย เอาไงสวัสดีพวก
Yukarı bakın! Tayyare!
พอดีเห็นอะไรอยู่ด้านหน้านะ ช่วยพาผมไปส่งที่ ไม่ใช่ภูเขานะขอพาไปส่งที่จุด C หน่อย จุดชาลีอ่ะ พาไปส่งหน่อยพวก ขอบคุณ
Onların askerlerini alıyor.
เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย ข้อเสียของปืนนี้ก็หนึ่งในนั้นก็คือกระสุนมันน้อยแหละ แล้วก็กระสุนมันก็ไปเร็วด้วย ความจริงกระสุนมันก็ไม่ได้น้อยแต่มันไปเร็วเกินไป มันไม่เหมือนกับทอมสันใน Battlefield 5 ซึ่งมันช้า ผมอยากรู้จังเลยว่า ใครไปทำโมเดลทอม สัน
We have taken objective Charlie.
มันช้ากว่าปืนนี้ได้ไง อยู่ตรงนู้นนะพวก ตรง นู้นอีกตัวหนึ่ง
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยยิงไม่โดนอีกนัดหนึ่ง ขอหมอตัวนี้นะ โอเคหมอตัวนั้นเรียบร้อยละ ฮัลโหล
Düşman tankı görüldü.
รถถังอังกฤษ
O tarafta. Onlarınkilerden biri.
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังก็มี ขอกลับก่อน โชคดีพวก โอ้ย พวกนายอยู่ตรงนี้ไม่ดีนะเพื่อน
We are losing objective Charlie.
ไพลอตคน นั้นเขาสภาพดีอยู่ใช่ไหม น่าจะดีอยู่มั่งแหละ <laughs> ดูเหมือนว่าสิ่งที่อุ้ย กระสุนเฉี่ยวหัว ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างนี้ตอนนี้ก็น่าจะ ดันไปที่จุดบาโวแล้วก็จุดอัลฟาหรือว่าแอปเปิลนั่นแหละ ยับ จุดจอร์จอย่าไปเลยดีกว่ามันอยู่กลางทะเลทรายเลย ตรงนี้นะ มีนี่ก็ไม่พากันใช้กันเนาะ อยู่ตรงไหนสตูอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ สตู อ๋อเรียบร้อยกันละ
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
อ๋อยิงไม่โดน อ๋อยิงโดนแต่ได้แอสซิสต์
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
อ๋อ ได้ 1ตัว2ตัวโอเคพอใช้ได้ นาย ดูถูก artillery ของออตโตมันไม่ได้นะพวก
Düşman askeri görüldü.
อ้ยมุมนู้นยิงมุมอาบยิงไม่ได้
Zırhlı vasıta. Dikkat eyleyin.
โอ้ยยิงไม่โดนรถ แต่รถก็ระเบิดไปแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วง ยังไม่มีใครมาตรงนี้ เราจะแคมป์ตรงนี้ดีหรือเปล่านะต้องไงสวัสดีอมอทัก ไม่ใช่อมอทักดิ ด้านบน เหนือฟ้าก็ โอ้ ตานี้อังกฤษไม่ได้คุม น่านน้ำแฮะอังกฤษคุมน่านฟ้า อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ขอแอสเซลไปเล็งยิงตรงนู้นหน่อยนะ
Makinalı tüfek! Çabuk olun!
โอ้ย เกือบโดนแฮะ จะว่าไปคนดังด้านซ้ายมือ จริงด้วย <laughs> Support อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะเป็นคนดีแล้วอย่าเห็น ฮ่า ฮ่า
A sentry kit is available near your location.
ผู้ sentry kit เหรอ แต่ก็นะ
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
เฮ้ยสวัสดีพวก
Bir sıhhiyeci görüyorum.
ได้ยินข่าวนี่ โอ้ย รู้วิธีแก้ด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ย โทษทีพวกพอดีค้างเมื่อกี้นะ ฮัลโหล โอ้ย อมอคา เนี่ยแหละ วิธีของแก้ทางพวก sentry kit เข้า MG ไม่ก็ armor car ซึ่งผมทำบ่อยมากเลย ผมบอกได้แค่นั้น ซึ่งดูท่าทางแล้วสกอร์ของเราก็เริ่มดี สกอร์ของทีมเราก็ดี แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซากมอเตอร์ไซค์ละ มั้ง โอเค สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้
Bir tayyare görüyorum.
หมั่นไส้ฮะ ขอบคุณ ขอบคุณพวกที่ไปชน แต่ดูท่าทางแล้วเราโดนตีกลับให้มาจุด ด้านหน้าจุด C ใช่ไหม นี่ใช่ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ พยายามทำแต้มให้มากที่สุด หรือไม่ก็เอาตัวรอด มี2ทาง แล้วก็แอสซาวคนนั้นก็น่าสงสารมากเลยโดย MG สอยเรียบ เดี๋ยวทางนี้ไม่ค่อยดี อ้อจริงด้วยด้านบน โอ้ย เนี่ยแหละ พอจะจบเกมเนี่ย มันจะเละอย่างเงี้ยแหละ ทุกครั้งแหละ พอจะจบเกม ทุกครั้งมันจะเละเสมอ โดนหนึ่งนัด
Bir zırhlı vasıta görüyorum.
เกือบ ระเบิด
Bu bir tank.
โทษทีพวก โอ้ย ด้านหน้าก็เพียบ ไปไหนไม่ได้ละ ซ้ายก็เพียบ ขวาก็มีศัตรู โอ้ย ด้านบนก็มีเครื่องบิน
Düşman tayyaresi.
สถานการ
Dikkat eyle.
ณ์นี้ ไปไม่ไปไหนแล้วกัน มีถุงยาอยู่ตรงนี้ สบายใจ <laughs> เป็น Assault แต่เล่นแบบ Offensive เล่นแบบ Aggressive ไม่ได้เลยฮะ โอเค คะแนนค่าของเราก็สูงกว่า คะแนนจากธงก็สูงกว่า อ้อ ตานี้ดีจัด ไหนดูแต้มหน่อยดิ แต้มของสควอตเราก็ ที่ 5 ก็พอใช้ได้อยู่ น่านะ ใช้ได้อยู่พวก <laughs> โอเค ซึ่ง ได้ ก็ไม่แปลกหรอก ไม่ได้เป็นไฮไลท์ เพราะคนที่เป็น Assault Highlight ส่วนใหญ่ก็น่าจะ อย่างที่คิดเลย คนที่เป็น Assault Highlight ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวก ที่เล่นตั้งแต่ต้น เพราะว่าผมเล่นช่วงกลางเกม แล้วก็ ผมก็โดน <laughs> อยู่ที่ 12 โอเค ก็พอใช้ได้อยู่ คะแนนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก ซึ่งผมมีคะแนน <laughs> ค่าด้วย Explosive Skill หรือว่าค่าด้วยพวกอาวุธระเบิดที่สูงมาก แต่นะ คะแนนสกอร์เราก็ได้ที่ 5 เพราะฉะนั้นก็ผมก็ช่วยทีมอยู่ แล้วก็ หัวห้องก็ <laughs> ไม่รู้นะว่าช่วงนี้ทำไมผู้เล่น Battlefield ส่วนใหญ่เล่น Sinai Desert แต่ก็นะ งั้นเราก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรมาก ดีนะช่วงนี้ ดีนะวันนี้ผมว่าง ก็นะ เจอกันคลิปหน้า